ว้าวตัว โอ้ย กับวิ่งเดียวพ่อ
ก็ที่ดีครับ
สบายดียามเช้าๆทุกคน วันนี้เรายังอยู่ที่บ้านน้ำแร่ แต่ก็เราก็สิไปหาหน่อไม้ได้ แต่ว่ากลุ่มหนึงก็อยู่พุ่นละอยู่บ้าน แต่เราก็สิไปหาหน่อไม้ แล้วก็กินข้าวเช้าแล้วก็มื้อนะ เพราะว่าการมื้อนี่เราสิบ่มื้อทั้งเก้าได้ เรามื้อบนไม้แต่เส้นทางนี่ก็ พอคิดว่าโหดคือเก่าแน่นอนนะ
เอว อยู่แล้วเนี่ย เออ
ยับบาด
เป็นหาง
ฮอดที่ฮอดทางบนเฮาหาหน่อไม้บาดนี่
เอ้ยบอกไง นะเห็นละโงก ยิงโล
หาเทิงบ่
ไม่ใช่
ฮะ
ไม่ใช่ไปแล้วเลยเนาะ
ไปใส่
ไปหาโม่ที่โม่ไป
หน่อไม้นี่เป็นหน่อไม้ไหลบ่
ไม่ไหลแน่ไม่
หรือหน่อไม้ไผ่จวด ฮะ
เช็คได้ละไม่ไหลแน่
หน่อไม้เพก
ไปช่างได้ระบาดนี่เราห้อยก่อนนะ
ดู
เราห้อยก่อน
ระวังนะไปตุ้ยห้องโต้ที่เดวินได้
เดี๋ยวล่างของโห
เลาะใส่น้ำบ่มีนะ
เออ
โอ้
ว่าไม่ไหวเนี่ยอืดเนาะ ไม่เหมือนด่านมนเลย
เนาะ คือดงในมืดเลยเนาะ
มือฝนได้ กับป้าทำไมเทิบลง
มืดฝนเนี่ยมือนี้ฝน
หิวละ
เหี่ยวแล้วเนาะเอาเนี่ยมันเหี่ยวก็เอา คน ว้าวอันนี้ก่อเดียวดีเนาะ
พอก่อน
ว้าวตัว ไปลึกเนาะ เอาพอแล้วสำนี้นะมีไวได้
พอแล้ว เพิ่มอื่นเอาได้
ผู้อื่นเอาเนี่ย ไป วัยรุ่นอยู่บ้านนอกกับวัยรุ่นอยู่ในเมืองมันซึ่งจะแตกต่างกันนะ เพราะว่าการใช้ชีวิตของวัยรุ่นบ้านนอกอะพวกนี้เขาจะมาหากินนะ หากินหาอยู่เลี้ยงครอบเลี้ยงโค แล้วแถมเก่งนี่นะเขายอมรับว่าเขาเก่งนะ ขับรถเก่งเฮ็ดกินเฮ็ดอยู่หาอยู่หากินแบบนี้ โอ้เก่งหลาย เสียงหักหน่อไม้นะโกนโกนเนาะ <laughs> หวาดหวาดเลยคุณ
เอาไอ้สองโทกสามโทกให้กันแล้วนะ เฮ็ดบึบบับ
ทางเนื้อเลย มีแต่ มันมืดทั้งหมดนะโอ้ คือปลาหน่อไม้มันคุ้มกันเลยมันคุ้มแล้วมันมืด ว้าว แต่ว่ายอมรับนะว่าหน่อไม้แถวนี้ก็พอได้กินนะ
เฮ้ยใส่คอ
ไปเลิกกลับบ่ ก่อนหน่อไม้นะ โอเค หน่อไม้น้ำหนัก20 โล แล้วก็เพิ่นว่าเอามืออ่านซ่อมอยู่เฮิรนมาซั่นคันซ่อมอยู่นี้อย่ามันอ้าวนะ นี่ไปชิเด้อ นี่บ่
ทีมปึ้งนี้เลย
ฮึบ ปาโต หมอนี่ได้หลายกระมู ปาโต นี่ อันนี้โตไม่ได้ไปแล้วเนาะนะพอได้แกงอยู่แล้วตัวกัน ชีอยู่อีกจากมือ
อ๋ออยู่เฮิงเติบแล้ว
อย่าเพิ่งเติมอ่ะกาแฟไปกิน
ฮะขอบอกขอบใจ
<laughs> อยู่กับพ่ออยู่กับลูกบ่
เออรู้ก็ ที่บ้านนี่แหละ
เออ
กลับบ้านนี่บ่
เดี๋ยวกลับมานี่แล้วอันนี้บ่อันสัตว์อันป้านะ
เออนี่แหละหากินไปนี่แหละจะไปกลางไม้นี่แหละ
เด้ เด้หนูไหมนี่เออ
พอได้กิน
เออเพิ่งเติมตรงนี้มือเนาะ
เออ
อยู่พีดีๆละ ดีสุดละอยู่พีนะ
เออ
โอ
ธรรมชาติอะไรนี่มันมีเพลมาปนเลย
้ เออ <laughs>
ตัวแก้วห้วยนะ
เออ
ไปล้างไหมนี่นะ ถึงแห่ตึงนะ
เต็มเลยมั้ง
เจ้าเอิงเพ่อว่า
เออ
ของเฮาบอกของเพ่อ
มีที่ของเขา
มี เส้นทางการมาของเฮานี่คือรถวิโก้คอยาวเท่านั้นที่จะมาได้เนื่องจากว่า รถอื่นนั้นมีสามารถที่จะมาได้ถึงแม้เจ้าจะเป็นรถโฟร์วินก็ตาม
แม่ขนาดนี้ มันก็เหมือนไฟ ร้อนล่าง
กลับก่อนกลับก่อน ขอบเจอขอบเจอ <laughs> เฮาก็สิมือบาดนี้ทางยะเลยง่ายกะเบิ่งนำกันนะคิดว่าทางในระยะนี้นี่ยะแน่นอนแล้วแหละแต่ว่าเฮายังโชคดีนะว่ารถเฮาเป็นรถวีโก้คอยาวที่บืนหน้าตลอด แล้วก็โบกกับ ผู้ขับรถ เซียน <laughs>
มันมีรถป่ะนะ
มีแต่บ่ อ๋อ
แตก แตกวะ
นี่ เอาเลย
เตะเลยได้
แค่จะได้สบายนี่เนาะ
เหมือนแล้วป่ะปีนะ เหมือน พอ มีเอาน้ำมันเอาประกันเอาเลย
อ๋อ โอ้ ให้ได้บ้านนี้
มีคนบีซ้อน
โอ้ มีซ้อนมาเนี่ย
มีเก้า
แรดมีปะ
มีเก้า เพราะว่าตอนขามาก็แตะบงนี้แตะข้างเบื้องขวาบัดนี้แตะข้างเบื้องซ้ายบัดนี้
ยังไม่ยัง
บ่ได้บ่
ได้ปะ โอเค
โยโอ้เลย
ได้ได้โอ้
เดี๋ยวมันจะกินเก่งพลาดนะ
กินพลาด
โอ้ยผม โอ้ย
ตั้งโบมันลม
เสื้อเราใจ17นะ เสื้อเราตัวหัดนะ
ปุดปุดก็คือของเท่านั้นนะหาดจนหมดแก้ไม้เส้น
โอ้
เบอร์ได้ทุเรศไหม อันนั้นมันบาน
เจ๋ง
กายเลยเฮ้ยพ่อก่อนนะเขาอย่ามันกาย
จ้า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  โอ้ โอ้ย ฮอดบอลสิเฮาสิกินมาแต่งเพราะว่าเฮามาแต่ป้าแล้วก็ต้องแวะเติมพลังงานก่อนนะกับมันฝนตกแน่ โอ้ปอปุ๊เอาบ่เลยนะบ่เฮ้ยเจ้าของหน้า ปุ๊เอาบ่เลยนะ
มันเกิดขึ้นมาเอง
เกิดขึ้นมาเอง
แล้วก็รักษาเอานะ
ต้นขังแค้น อ๋อ อ๋อ
เป็นตัวของมันนี่แหละ
หน้านี่คือหน้าทีมงานเฮาเลยหน้าโต๊ะนี่เนาะ
โดยนาดง
โอ้หน้าดง
โดย
มีต้นยางพาราพร้อม
มี
อันนี้ก็มีต้นสานพร้อม
สวนสารเด้แถวนี้แหละ
โอ
แถว้นี้เลย
ว้าวมันเป็นสุดยอดมากเลยนะ ตัวโอ้ใส่แบบพอเพลงเนาะ
โดยน้ำสางน้ำสางโกย
โอ้
น้ำนี่เย็นนะนี่ได้
นี่ไง
เออ
อ๋อ
เย็นได้ เย็นบ่เริ่มเย็น
เย็นโอ้เหรอ
เย็นอ้อ
โอ้ กลางจังไอ้ตา
บ่จักเขาก็ลืมเลย
โอ้
ลืมเลย
มันในต้นยางนี่จะปลูกจากต้น
ร้อย
100 ต้น
10 ปีแล้วนี่นะ
พอแล้วขอบคุณ
อ๋อกินแล้วบ่
กินแล้วนี่
โอ้สร้างแล้วครับมาแก้กับโคเลยเนาะ
กิน โดย
โอ้เอาไม่จากสองคนก็ได้
อ๋อยังบ่มียังโสดยังโสดอยู่
คอยคิดเดี๋ยวมะโก้ มะเกาลัดนะ
กำลัง ขอ Dong Una จะไปขัว
ไว้ จะไปโคช <laughs> ความมีหัวมือเข้ามือคือว่าแหละ เฮามีหิวจักแต่ว่ามาอันมาอย่างเป็นวันนี้ แต่เฮาเคยกินตั้งแต่มาโก้มาเกาลัดนะ และเชียงไปโคเขามีหูจักในฮุบไปแล้ว
มาแต่งให้
เออ คือกรีดยางนี่กรีดแบบนี้เนาะเฮามีหูจักเด้
กรีดยางนี่ฮะ
วันนี้น่ะ อย่างก้อนเนาะอย่างก้อนนี่เนี่ยเขาเอานกกั้นมาเสื้อบ่นั่นเลย
น้ำกรด
นกกดมาเสื้อ
น้ำกรดเฉพาะมันได้ บ่น้ำกรดอันนั้นได้
อ๋อ
ไอ้น้ำกรดใส่ยางเนี่ยโดยเฉพาะ
แล้วเขาเป็นก้อน
กรีดนี่ก็ต้องกรีดแต่ยามกลางคืน
อันนี้ได้
12 โมงหรือบ่ายโมงหรือว่า3 โมง
อันนี้ได้
เขาจะมากรีดแม่นแล้วแต่ผู้ยางน้อยยางหลายกรีดมันได้กลางคืนกรีดบางๆบ่ให้มันติดลำ
บ่ให้ตีล่ำเนาะกินแต่เนื้อน้อยๆ
แม่น บ่ให้ลำแม่นกรีดน้อยๆกรีดบางๆอะนะ
บัดนี้ก็เอานี่มันซะนี่
อันนี้ใส่ไว้แต่โดนอันนี้ใส่ไว้เลยตัวนี้
แล้วให้มันตรงลง
เขาใส่ไว้อยู่นี่เขากรีดเนาะกรีดลงมาเฮานี่แหละเขาก็ยับลงมาอีกบัดนี้เขาก็แปลงร่องให้มันแล้วก็ยับลงมา
บัดนี้จักมือจังบ่เต็มนี่บัดนี้
มันก็แล้วแต่แหละแล้วแต่อย่างน้อยอย่างหลาย
โอ้เฮามีหูจักเลยเฮาสร้างอันนึง รถแก่อย่างก้อนนี่นะกายนะเฮิรนป๊อดโธ่
หอม หอมมันจะหอมคล้ายๆกับน้ำหอมแอ๊กอะไรอย่างมันเห็นนะ
โธ่ เฮาจะปอจะบัดรถ
ที่จริงมันก็บ่ได้เหม็นดอกแต่ว่ามันถึงน้ำกรดแล้วมันไปอยู่สะสมมันโฮมกันแล้วมันเกิดความอับ
เออมันเป็นแก๊สบ่
มันก็เลยเหม็นมันอับเด้
อ๋อ
ที่จริงมันอยู่มันก็บ่ได้เหม็นเนี่ยอยู่แล้วที่เหม็นบ่ได้มีคนกิน
เออ
ตัวผาเห็นเลย
นี่คือเปิดได้ใช่ไหม
มาบ่เลยนะ
แตงโม
มาแต่โมกินนี่นะบ่ถ้าบ่เอานะบ่
เอออันนั้นเจอคุมันเอามาไว้หึงแล้วอันนี้มันเอาปึ๊กไปมาแต่โซนกัน
ปอจ้ะ โอ้ สั้นนะโมเนาะเอ้า พอซ้ำสิกินแล้วมันนี่เชียว โอ้กว้างจังไอ้ตาโซนนะ
นี่คอยกับมีจักอีกแล้ว
มีจักอีแล้วโตมาหน้าดูอยู่เลยนะ
<laughs> โบหน้านี้ไม่ได้มาไปแต่หน้าพูน
น่าเลย
หน้า ดำให้ดำหน้าพูนแล้ว
พอแล้วพอแล้วจะพาไร
พอละได้เหรอ
จะพาไร
จ้ามีหมดได้
ก็มีหวานได้
เดี๋ยวจ้า
มันแต่งน้ำเพิ่งหมดเลยนะ พอแล้วพอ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 
เบิ่งอยู่นี่นะ
พอเอาสองเลยพอ
บ่พา
ตัวผ้าที่พ่อเชได้ไหน
ทีมรถ
บ้าปอตัว โอ้ย ก็ยิงเดียวพ่อ
ก็คิดครับ
เห็นว่าหลายกะ
คือเชื่อผู้บ่มีนะกว่า
เออห้องบ่มีนะฮะ เออเอา ลุย
กินบ่กัน
นี่แหละขันมายามนะเบิ่งเลย <laughs> มายามมาฉัน นี่คือเข้ามายาม คนมานอกมานานแต่เป็นมาเนี่ย กะของที่เขามี แล้วเขาก็เฮอกินคือนี่แหละ โอเคอยู่นะ
ทำนี่เนาะบ่ใหญ่กว่า
มาแต่งน้ำผึ้ง
น้อยกว่านี้ ทำนี่เนาะมึงตาย
เอาแม็กเท่านั้นเนาะ
เออบ่ได้คะแนนให้ฮดมัน
ครับผม
คะแนนมันฮดเข้าสิซ้ำนี่
ได้ของห้างแบบ
โอ้เฮาบ่ซ้ำนี่นะย่อมา
อืม
หมู่หาว่าซ้ำบ่นี่บ่บ่
ให้เอากินน้ำหน่อยนึง
แต่ว่าเฮ็ดก็เฮ็ดสามารถเธอเป็นบ่
เออ โอเคอยู่นะ โอ้เพื่อสิได้เพื่อชีวิตพอแห้งนะ เอา ฮอดที่ฮอดทางฮอดเทิร์นฮอดซ่านเป็นที่เรียบร้อยฮอดบ้านปอดเรียบร้อย คือ ทุกคนก็ปลอดภัย ยาง รถกับวิดีโอ มีแต่บีดแล้วก็เปลี่ยนแล้วก็มาเอ้าวันนี้ฮอดเทิร์นทั้ง3ที่เรียบร้อยแล้วก็ปิดคลิปไว้สำนี้พี่น้อง มวยแห้งเอ้าคลิปหน้าพี่วิดีโอหน้าเพื่อจังเราพบกันใหม่ ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบายพี่น้อง